พาน้องพลอยไปเป็นเด็กขายพวงมาลัยค่ะทุกคน
ไปขายพวงมาลัย ได้อยู่นะทรงได้อยู่ กลับช้าๆ พวงมาลัยไหมคะ เอาไฟแดงแล้วไฟแดงแล้วเอาไปทำตามที่สอนนะ ซื้อพวงมาลัยพวกหนูไหมคะวันนี้จัง
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム好き好きラブボンボ。
มาเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนมินตันดิ๊งด่องนะคะ มาเนี่ยคลิปนี้นะคะมินตันจะพาน้องทำตามความฝันค่ะแล้วก็อยากจะสอนน้องๆทุกคนที่ติดตามโดยเฉพาะน้องพลอยนะคะช่วงนี้ใช้เงินเก่งมากอยากจะสอนให้รู้จักคุณค่าของเงินค่ะว่าเงินแต่ละบาทเนี่ยมันหายากแค่ไหนคือตอนที่มินตันอายุเท่าน้องพลอยอะทุกคนมินตันทำงานตั้งแต่เด็กเลยนะคือมินตันทำลูกชุบขายตื่นตั้งแต่เช้ามาทำนะคะพอเสร็จก็ต้องขนยกโต๊ะสแตนเลสสีแดงเก่าๆอะไปขายที่ตลาดคนเดียววาดรูปขายทำเพจคือเรียกได้ว่าทำงานหาเงินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะคือมินตันอยากจะลองใจน้องคือฝันของน้องมินตันเนี่ยน้องพลอยเนี่ยมันอยากเป็นสตรีมเมอร์ทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าฐานะบ้านมินตันไม่ค่อยดีนะคะน้องก็เลยยังไม่เคยมีคอมสักเครื่องเลยถ้า น้องพลอยไม่เกี่ยงงาน บอกให้ทำอะไรก็ทำอย่างเช่นไปเป็นเด็กขายพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องทำนะคะน้องไม่บ่นน้องไม่อะไรเลยแบบพร้อมที่จะทำตั้งใจหาเงินอะมินตันคิดว่ามินตันจะจัดโน้ตบุ๊ก MSI ในฝันของน้องให้ค่ะคือมันอยากได้มากทุกคนแบรนด์เนี้ยพรุ่งนี้น้องน่าจะมาถึงตอนเช้านะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าน้องจะทำได้หรือเปล่าจะสู้งานไหมนะคะไม่รู้ว่ามันจะยอมทำหรือเปล่านะคะถ้ามันไม่ยอมทำคลิปนี้ก็ไม่น่าเกิดนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในการขายพวงมาลัยครั้งแรกด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาซื้อพวงมาลัยให้น้องพลอยเอาไปขายกันก่อนนะคะ มาซื้อที่ตลาด พวงมาลัยพวงเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาท เอา50 พวง
5 พวง
50
50 พวง
ค่ะ
นานเหมือนกันนะลูก
ได้เหรอคะ
ประมาณสักเที่ยงเที่ยงได้ไหม
โอ้
เที่ยงทันไหม
ได้ โอ้โห เราได้มาแล้วนะคะน้องๆ พวงมาลัย50 พวง วันนี้จะขายหมดไหม อันนี้มินตันก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ พลอยกิโล ตื่นเขาถามเจ้าแน่ เจ้าอย่าได้อยู่บ่โน้ตบุ๊ก อย่าได้เอามาไอ้เพ้อเอาเขาถามแน่
เล่นเกม
เอามาเล่นเกมทำไมมึงไม่เอาให้เรียน
เขาแคสเกมนะเจ้า
แคสเกมเป็นสตรีมเมอร์ว่ะปึ้งส่งแล้วก็คือมีส่งอยู่เลยมีออร่าที่แบบจะเป็นสตรีมเมอร์อยู่เลยมาไอ้น้องให้งั้นต่อไปเดี๋ยวมาทำความฝันกันนับจากนี้น้องพลอยจะเป็นสตรีมเมอร์1 ล้าน sub ใช่ไหม
ใช่
ทำได้
ไม่ได้
เอ๊ะ เจ้าต้องเอ็ดความฝันให้สำเร็จเด้อเพื่อเขามีอยู่ เจ้าต้องดูแลอีพ่ออีแม่แทนเขาเพื่อได้สัญญาปะ
สัญญา
สัญญา สัญญาตกนรกใครโกหกกินขี้ไก่ <laughs> มา ล้มกันทำความฝันเจ้าให้เป็นจริง เอ้ยมื้อนี้เขากะได้งานให้เจ้าเอ็ดพร้อม เอ็ดวะโอเค แบบงานพี่เลยก็เอ็ด โอเค นี่เลย อ่ะเอาไป
ร้อยพวงมาลัยเหรอ
ไปขายพวงมาลัย เคยเห็นจอดรถตามสี่แยกแล้วแบบว่ามีเด็กมาขายพวงมาลัยไหม ทุกคนคะ อันนี้คือเราซื้อมาพวงละ 10 บาทนะคะ เราก็จะขายต่อพวงละ 20 บาท ถ้าหักต้นทุนออกเราก็จะได้ 500 บาท ถ้าพลอยขายพวงมาลัยหมด 50 พวง เขาเลยเฮเงินเจ้าตั้งหาก 3,000 บาท เขาซอยระดมทุนเจ้าเพื่อเจ้าเก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊กได้
อ๋อโน้ตบุ๊กเหรอ โอเคโอเคอันนี้เด้อ
วันนี้มินตันและพลอยวาจะมาเป็นเด็กขายพวงมาลัยกันนะคะ เอาใจช่วยพวกเราด้วยนะคะทุกคนนะพลอยประกบมือ ซื้อพวงมาลัยพวกหนูไหมคะ วันนี้จัง เจ้าเป็นสตรีมเมอร์นะ เจ้าต้องรู้จัก service แฟนคลับแด่
เอ็นเลย
เอ็นแบบเขานะ คลิปอะไรวะเนี่ย จะพาน้องไปตามความฝันแต่นั่งทาครีมอยู่ เดี๋ยวกลับเข้าร่มมามันจะดำอีปี้ ไปอีโลไปขายพวงมาลัย 50 โพ มินตันเข้าใจแล้วว่ากรุงเทพรถติดมันมีประโยชน์ยังไง มันสามารถสร้างอาชีพหนึ่งขึ้นมาได้ โอ้ยรถเสียงดังกระดอก เดี๋ยวเราต้องไปหาจุดที่แบบว่าทำเลที่มันเหมาะเจาะสี่แยกไฟแดง ไฟแดงนานๆอะไรเงี้ย เราจะได้แบบมีเวลาในการเดินขาย ได้อยู่นะ ทรงได้อยู่ เหมือนไหมคะทุกคน เดี๋ยวกฎของการขายพวงมาลัย เจอใครก็ตาม ถามให้หมดเลยพี่คะพวงมาลัยไหมคะ
พี่คะซื้อพวงมาลัยไหมคะ
อ่ะ พวงแรกอะเอาเลิกเอาชัยสักหน่อย พวงหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
ซื้อพวงหนึ่ง
มาเหรอ
อ่ะอันนี้20 บาทค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
โอเค ทุกคนเราได้ละนะดูพี่เขานอนสบายอยู่ถามเลย
บ้าอะไรยังไงวะเนี่ย
เอาถามพี่เขาดิถามพี่เขา
ก็เอาสองพวงก็ได้ใส่รถเอา
20 บาท
ครับครับทำอะไรกันเนี่ย
คือพี่เขาก็คงคิดนะคะ น้องไม่มาถามทางจอดรถแล้วก็มาขายพวงมาลัยให้
มาทำคอนเทนต์กันเหรอ
เนาะ
ตอนแรกนึกว่าจะไปไหว้พระพรหม
ตอนแรกพี่เขาคิดว่าพวกเราจะไปไหว้พระพรหมตรงห้าแยกตรงนี้นะคะ มีพระพรหมแสดงว่าคนจะต้องการการกราบไหว้กันเยอะนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเดินแถวถามดู คันเขาปิดกระจกอยู่นะอาจจะแบบง้างแล้วกะ แบบเฮ้อเขาเห็นว่าเขาหายพวงมาลัยอ่ะห้ามยิ้มเด้อต้องเอ็ดหน้าตาเศร้าๆ พี่คะ ขอถามหน่อยนะคะ อันนี้คือขายดีไหมคะตรงนี้
ก็ได้วันหนึ่งก็ประมาณ 40-50 ถุง
อ๋อ40-50ถุงอ๋อ อันนี้คือเวลาเดินขายจะต้องแบบ
รอไฟแดง
ทีละคันเลย
ใช่ใช่ใช่กราบเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ กราบเลย เออ มันต้องกราบ
นั่นแหละต้องกราบ
เลยเห็นไหมเนี่ย
ลูกค้าจะได้เห็นใจ
คอยเบิ่งเด้อ แบบนี้เดี๋ยวว่าเจอรถสมมติอันนี้คือรถ กลับช้าๆ
เออแล้วก็พยักหัวอย่างเงี้ย เอออย่างเงี้ยถูกต้องเออ
วิธีการเรียกลูกค้าชะเง้อมองถอดผ้าปิดปากแล้วก็ พวงมาลัยไหมคะ เอาไฟแดงแล้วไฟแดงแล้วเอาไปทำตามที่สอนนะ ดูน่าสงสารมากเลยอะทุกคนดูมินตันสงสารน้องนะเฮ้ยมีคนซื้อแล้วมีคนซื้อแล้วโอ้ยน้องขายได้พวงแรกโอ้โหโคตรดีใจอะปลาบปลื้ม แม่เขาขายได้พวงนึงขายได้พวงนึงว่ะ เดี๋ยวรอบต่อไปมินตันช่วยขายด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมไม้ของเรากัน เดินวนกันเป็น10รอบนะคะมินตันไปช่วยน้องขายได้11พวงแล้วก็ซื้อน้ำส้มพี่เขาไป100ค่าน้ำส้มนี่ไม่นับนะคะมินตันเลี้ยงน้องนะคะเพราะว่าแบบเดินตากแดดเหนื่อยๆสดชื่นเฮ้ยไฟแดงแล้วรถต่อไปไหมน้องสู้ๆ เท่าไหร่ครับ โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ยอุดหนุนด้วยขอบคุณค่ะ ขายได้2พวงโอ้เขาให้100เหรอ ขายได้3พวงอ๋อ มินตันเพิ่งรู้ว่าเด็กขายพวงมาลัยเขาต้องใช้ชีวิตกันแบบนี้นี่เองพวกคุณสุดยอดมาก ทุกคนคะตอนนี้คือผ่านมา3ชั่วโมงแล้วนะคะหมดเวลาแล้วซึ่ง มันก็ขายไม่หมดทำไมพลอยขายไม่ดีเลยอะทำไมไม่ตั้งใจขายเด็กคนอื่นวันหนึ่งเขาขาย100พวงเขายังขายได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้โมฆะนะโมฆะไม่ได้ 3,000 อด ก็กลับบ้านนะคะทุกคนทำภารกิจไม่สำเร็จน้องก็ไม่สามารถที่จะได้เงินนะคะ พี่หมดเราก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ศาลละกัน ขอพรให้น้องสาวทำอย่างอื่นประสบความสำเร็จละกัน และนี่ก็คือเงินที่เราได้ในการขายพวงมาลัยนะคะจำไม่ได้ว่าขายไปทั้งหมดกี่พวงแต่ก็ไม่เป็นไร รู้สึกแนวเลยเมื่อนี้ที่ได้เป็นเด็กขายพวงมาลัย
รู้สึกเมื่อยแล้วก็รู้สึกดีใจเวลาที่แบบมีคนมาซื้อนะ
แล้วตอนคนมีซื้อเด้
ก็เสียใจ
เขาเอ็นเอาเลยนะตอนเขามีซื้อนะ <laughs> เขาสั้นโหแห้งปะนั้นบ่เป็นการหาตังค์ทำงานครั้งแรกของน้องพลอยนะคะทุกคนแม่รู้สึกแนวเลยที่ลูกสาวคนเล็กไปเอ็ดงานขายของ
หัดความทุกข์แด่
นี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่น้องพลอยหาตังค์ได้แล้วก็จะเอาตังค์มาเลี้ยงข้าวให้คุณแม่ซึ่งต้นทุนของน้องก็คือเงิน500บาทกับพี่เนี่ยแหละ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าน้องพลอยเป็นเจ้ามือนะคะ พลอยขอเลิกร้านนี้ให้เจ้า
ทีเนื้อนี่นะเอ้ยแพ่ เป็นเธอจะต้องมาวันนี้เจ้าจะซื้อเขาเหรอ
ถ้ามาสานฝันทีละเล็กทีละน้อยพามาเบิ่ง สวัสดีค่ะพอดีว่าน้องสาวอ่ะอยากจะแบบว่าเป็นสตรีมเมอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเอาไปใช้เรียนออนไลน์ด้วยแล้วน้องก็เป็นผู้หญิงน่าจะแบบว่าอยากพกอะไรที่มันแบบพกพาสะดวกแข็งแรงใช้งานทนทานค่ะ
ครับผม จริงๆอ่ะมีตัวหนึ่งเลยครับเนี่ยจะมีตัวนี้จะเป็นตัว GF 66 คาตานะ
GF66 คาดานะซีรีส์ป่ะพี่
ใช่ครับผม
มินตันเล็งไว้อยู่ แนะนำตัวที่มินตันกำลังสนใจพอดีเลยความจริงอะอยากซื้อมาใช้เองนะแต่ว่าแบบเห็นว่าน้องอยากได้อยากซื้อให้ดีไหมนะ พี่คิดว่าหนูควรซื้อให้น้องไหมคะ
โอเคนะเรื่องสเปคเรื่องน้ำหนักอ่ะเรื่องหน้าจอเล่นเกมได้สบายเลยตัวนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
Core i7
อ๋อ i7
ตัวล่าสุดตัวที่เป็น Gen 11เลยนะ ตัวนี้สเปคสูงมากส่วนตัวการ์ดจอแยกที่ให้มาได้เป็น
อ๋อ
RTX 3060 เลย
3060
เกมพวก e-sport ทุกๆเกมแบบเปิดกราฟิก Ultra ได้เยอะมาก ครับผม
พี่คิดว่าโน้ตบุ๊ก gaming ตัวนี้คือเจ๋งสุดแล้วใช่ไหมคะพอดีว่าช่วงเนี้ยมันก็มีโน้ตบุ๊ก gaming แบบตามท้องตลาดตั้งเยอะอะตัวนี้มันจุดเด่นยังไงคะ
ก็คือโดยปกติเราเล่นเกมใช่ไหมครับแล้วปัญหาหลักๆเลยคือเครื่องร้อน
ค่ะ
รุ่นนี้ครับช่วยได้มีฟังก์ชันกดง่ายๆเลยนะฮะปุ๊บแล้วก็ลูกศรขึ้นข้างบนจึ๊บ
อ๋อ
แค่นี้ครับเครื่องเย็นมาก
กดแค่นี้สองปุ่มนี้
กดแค่นี้ใช่ครับก็คือรุ่นนี้ครับถ้าเอาเรื่องความร้อนในขณะที่เราเปิด Cooler Boost ตัวนี้เรื่องความร้อนอ่ะเราตัดไปได้เลยน่าจะเย็นตัวหนึ่งในตลาดเลยเย็นมาก
ที่หนูไปแบบดูศึกษามาเขาบอกว่าเด่นในเรื่องปุ่มคีย์ลัดป่ะพี่ที่แบบว่าปุ่มคีย์ลัดใช้งานได้จริง
ใช่ครับ ใช้ง่ายด้วยตัวนี้
โอ้พ่อเจ้าเคยเห็นบ่โน้ตบุ๊กพับได้หอดขนาดนี้นะ เคยบ่ บ่ เออปกติมันแต่แค่แบบนี้เนาะประมาณนี้ พี่ครับพี่ช่วยอธิบายประโยชน์ของการที่หน้าจอพับได้ขนาดนี้180องศาให้น้องหนูฟังหน่อยค่ะ
ได้ครับอย่างแรกเลยใช่ไหมมันกันเรื่องอุบัติเหตุได้ด้วยถ้าแบบว่าเราเล่นกันกับเพื่อนไอ้เพื่อนเอ้ยขอดูหน่อยอย่างเงี้ยกดจึ๊กไป
อ๋อ อ๋อ แงะไปอย่างนี้
ใช่ครับ
ไม่หักไม่แตก
ใช่แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าสมมติว่าเรามีที่ต้องแบบเสนองานให้ลูกค้านอกสถานที่ใช่ไหมครับเราสามารถกางลงให้ลูกค้าที่นั่งอยู่ตรงข้ามเราอ่ะ
ค่ะ อ๋อ
ดูงานคร่าวๆได้ด้วย
เออเจ๋งว่ะทุกคนทุกคนคะอันนี้คือราคาเท่าไหร่เจ้าฮูบอะ พี่คะราคาเท่าไหร่
50,490 บาทครับ
เริ่มต้นนะคะพี่
ถ้าเรื่องนี้เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับมันจะเริ่มอยู่ที่ 41,990 บาทจะเป็น Core i5 แล้วก็จะเป็น
อ๋อ
RTX 3050
เอาหน้านี้คันเจ้าอย่าได้โน้ตบุ๊ก เจ้าเต้นซีโวกหน้าร้าน ได้ ได้ โอ้ยพร้อมให้ทุกอย่างเลยหนึ่งสองสามพวกกูไม่แกงหรอกเออก็จะชอบเออร้องไม่เป็นนะครับคือก็ชอบสิว มีคุ้มเลยกับเงินนะขออีกเพลงหนึ่ง
ไม่ได้เป็นแค่เด็กดี เด็กพี่หนูก็เป็นได้
เต้นแต่ละย่อย
หนูไม่ใช่คนเจ้าชู้ ลองเปิดใจดู แล้วพี่จะรู้ว่าหนูน่าเร็ม
โอเค โอเคค่ะพี่ถ้างั้นหนู จัดเครื่องนี้ให้น้องเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บเงินเลยเด้อ
อะไรเหรอ
เออ
สาใจ
นี่ได้มาแล้วนะคะโอ้โหมันจะดีใจอะไรขนาดนั้นอ่ะเดินแบบซีวอล์กให้ดูอ่ะ โจ๊ะโจ๊ะ
ก็ไม่ได้อวดนะ
ไม่ได้อวดเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือแบบถือแบบธรรมชาติที่สุดแล้ว
ใช่
ไม่ได้อวดเลย
ใช่
เออ จ้ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวพาไปกินข้าวจริงจังละแล้วก็เดี๋ยวกลับไปรีวิวแบบจัดเต็มแบบให้น้องมันเหือของใหม่หน่อยที่บ้านนะคะ ไปเจอกันค่ะ เดี๋ยวให้น้องพลอยนะคะมารีวิวดีกว่าโน้ตบุ๊กเครื่องแรกในชีวิตของเขาชื่อรุ่นว่า GF66 Katana Series นี่บางเฉียบยังกระดาบซามูไร แต่แข็งแรงเหมือนดาบที่ตีด้วยเหล็ก มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมินตันพาน้องสาวนะคะลองความแรงของเครื่องนี้โดยการเล่นเกมดูนะคะว่าแบบจะลื่นปื๊ดลื่นหัวแตกแค่ไหนนะคะมันจะเป็นเหมือนตำนานที่เขาเล่ากันหรือเปล่าดาบคาตานะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
โอ้โห ขอ present โน้ตบุ๊กใหม่น้องหน่อยอะคะเผอแทนเผอแทน เฮ้โน้ตบุ๊ก MSI GF66 Katana Series เป็น CPU Intel Core 11 TH Gen รุ่นใหม่ล่าสุด GPU NVIDIA RTX 3060 Series ค่ะ อันนี้เขาจะให้ประสิทธิภาพการเล่นเกมขั้นสูงเลยนะคะ ได้รับการดีไซน์จากศิลปินชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าชิโยชิ นากาโนะนะคะ เขาก็ได้แรงบันดาลใจจากอาวุธที่ใช้ในสนามรบ นี่ตัวเครื่องเขาก็จะแบบว่ามีความแข็งแรงกว่ารุ่นที่ผ่านมาหลายเท่าเลยนะคะทุกคน ที่ระบายความร้อนเขาอยู่ใต้เครื่องนะคะ ทุกคนทำให้อากาศไหลเวียนดีค่ะ คีย์บอร์ดนี่จะเป็นสไตล์เกมเมอร์เลยนะคะ เป็นเกมเมอร์ตัวจริงอะแถมระยะของปุ่มนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 1.7 มม. ค่ะ เพิ่มอรรถรสให้คนที่แบบว่าอยากเสพความเป็นเกมเมอร์อะโอ้โห แบบนี้เหมาะกับน้องพลอยมากๆ
แต่ว่าคลิปนี้เจ้าเฮือเขาเว้าหลายกว่าเจ้าเด้ เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปเจ้าต้องฮัดเว้าให้หลายกว่านี้ มาฝึกโดยการเข้ากล้องนำเขาเนี่ยแหละเจ้าจะได้ไปสตรีมเกมเป็นสตรีมเมอร์ที่แบบ เว้าได้คล่องๆไม่ต้องอายเลย อ่ะปิดคลิปให้เขาด้วยอ่ะ <laughs> อย่าอายอายกูยึดคือเด้ <laughs> ไม่ต้องสะกิด พูดกับกล้อง เจ้าเคยเบิ่งคลิปเขาอยู่บ่
Nope.
ลองเว้าถึงความประทับใจกับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วก็ปิดคลิป
เอาเป็นว่ามันคือโน้ตบุ๊กในฝันของเขาแล้ว มาหอมแก้มทีนึง
มึงหอมหรือมึงสั่ง สั่งออกหรือเปล่าแบบอย่างเงี้ย
มาซื้อเฮาไงซื้อเฮา
อ๋อแต่ไม่รู้สึกเลยอะ <laughs> ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ วันนี้มินตันก็ถือว่าทำตามความฝันของน้องสำเร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเหลืออีกขั้นหนึ่งก็คือขั้นเป็นสตรีมเมอร์เนาะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามชีวิตน้องพลอยนะคะทุกคน <laughs> แต่วันนี้น้องพลอยอ่ะได้เปรียบแล้วนะคะ เพราะว่ามินตันอ่ะเป็นต้นทุนให้ แต่น้องพลอยรู้แล้วใช่ไหมว่าเงิน100 บาทอ่ะมันหายากแค่ไหน รู้แล้วเนาะตากแดดจนปวดหัวหมดเลย นั่นแหละก็ดูแลทนุถนอมโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ดีๆ คาตานะอันบางเฉียบแข็งแรงทนทาน และระบายความร้อนได้ดี ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย มัน